สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมโบรุ Challenger วันนี้นะครับผมก็จะมีหน้ากากนะครับหนึ่งตัวที่จะมานำเสนอและรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ นั่นก็คือ Special Tactical Respirator นะครับก็คือเป็นหน้ากากที่เอาไว้กันฝุ่นนะครับ ถ้าเกิดงานนี้เอาไว้กันฝุ่นนะครับ ถ้าเกิดของจริงเนี่ยก็คงเป็นแก๊สพิษอะไรพวกนี้ต่างๆนานานะครับ คลิปนี้มีสปอนเซอร์นะครับผมก็ต้องขอบคุณทางร้าน Firefly นะครับที่ได้ส่งหน้ากากตัวนี้นะครับมาให้ทาง Challenger เราได้รีวิวกันนะครับ แต่ก็ทางร้าน Parallax ก็มีจัดจำหน่ายกันนะครับสำหรับใครที่สนใจหน้ากากตัวนี้นะครับก็ติดต่อกันที่ร้าน Firefly แล้วก็ Parallax กันได้เลยนะครับหน้ากากตัวนี้นะครับ Special Tactical Respirator นะครับก็ตัวกล่องตัวนี้มันก็เขียนมาเลยนะครับ ซึ่งงานตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นงานของ WoSport นะครับผมเป็นงานของ WoSport นะจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันมีทั้งหมดด้วยกันเนี่ยเอ่อสี่สีนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับสี่สีตามนี้เลยนะครับสำหรับหน้าตาตัวนี้นะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ เราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับหน้ากากตัวนี้นะครับอ่าซึ่งวัสดุของเขาเนี่ยเออไอตรงนี้เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับซึ่งอ่าเวลาเอาไปเล่นในสนามลงสนามใน Airsoft เนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะครับอาจจะแตกและเสียหายได้นะครับแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะถอดนะครับแล้วก็ หาซื้อเปลี่ยนได้นะครับก็ราคาน่าจะอยู่ที่ราวๆสัก สามร้อยถึงสี่ร้อยนะครับผมไม่มั่นใจนะสามร้อยถึงสี่ร้อยนะครับในราคาราวๆนี้นะครับก็ตัวนี้เนี่ยก็มี จำหน่ายแยกอยู่นะครับซึ่งหน้ากากตัวนี้นะครับอ่าวัสดุของเขาเนี่ยก็ตรงส่วนตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมขอแยกออกก่อนนะส่วนในตรงนี้นะครับเนี่ยก็จะเป็นยางนะครับผมเป็นยางนุ่มๆเลยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับใส่สบายอยู่นะฮะการใช้งานของมันนะครับเวลาเราหายใจเข้าออกเนี่ยมันมาทำงานกันยังไงนะครับซึ่งมันไม่มีปุ่มแบบสวิตช์เปิดปิดหรอกนะครับแล้วก็ใส่ ครอบกันเข้าไปเลยเออเวลาหายใจเข้าเนี่ยมันจะหายใจเข้าทางทางตรงนี้นะครับทางด้านหน้าเนี่ย หายใจเข้าไป เวลาหายใจออกนะครับจะออกทางด้านข้างนะครับก็จะมีข้างๆเนี่ยสองรูตรงนี้นะครับเวลาหายใจออกเนี่ยก็จะออกทางรูนี้นะครับมันจะไม่ออกจากทางด้านหน้าแน่นอนมันจะออกทางด้านข้างนะครับเวลาถ้าเกิดเราใส่แล้วเนี่ยถ้ารู้สึกว่าหายใจติดขัดนะครับก็แสดงว่าไอ้เจ้าตัวกรองตัวนี้นะครับก็ตันนะครับก็คือเจ้ากรองเนี้ยมันตันก็สามารถที่จะหาซื้อมาเปลี่ยนกันได้นะครับเวลาเราจะใส่นะครับผมเราใส่กันยังไงมันจะมีสายอยู่นะครับผมซึ่งไอ้สายมันจะมีอยู่ผมขอเรียกว่าไอ้สองเส้นกับเอ่อตีนตุ๊กแกแล้วกันนะครับซึ่งสองเส้นเนี่ยมันจะต้องเข้าไปที่หัวนะครับส่วนไอ้ตรงที่มันเป็นตีนตุ๊กแกตรงนี้เนี่ยจะพาดไปที่บริเวณคอนะครับมาเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูกันนะครับเราจะต้องดึงตีนตุ๊กแกออกมาก่อนนะครับแล้วเราครอบเข้าไปในลักษณะนี้
อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะก็ถ้าเกิดได้ยินเสียงผมแบบ เบาๆก็ต้องขออภัยนิดนึงครับเพราะว่าตัวนี้มันเก็บเสียงมากนะฮะอ่ะ เราเอาสองเส้นตัวนี้นะครับใส่ครอบไปที่หัว นะครับอ่ะจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับโอเคพออยู่ในลักษณะนี้จัดสายให้เรียบร้อยนะครับอ่า จัดสายให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เราก็ดึงเลย นะครับ ซึ่งในตรงนี้เนี่ยมันเป็นยางยืดนะครับอ่ะเราดึงเสร็จปุ๊บคราวนี้เรารัดได้เลยนะครับ เอาตีนตุ๊กแกเนี่ยแปะรัดได้เลย มันก็สามารถใส่ประยุกต์กับหมวกฟาสได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่กับหมวกฟาสให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่กับหมวกฟาสกันนะครับ ก็ตะเบงเสียงนิดนึง อ่ะมาใส่ให้ดู ปึ๊บนี่อ่าเวลาใส่นะครับก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ก็ติดให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ติดไปติดไปแต่จะมัน ไม่ค่อยถึงเว้ยเดี๋ยวจัดหมวกให้เรียบร้อยก่อนอ่า โอเค แก๊ปอ่าเรียบร้อยครับ แล้วก็หูฟังติดเข้าไป นะครับ ก็อยู่ในลักษณะนี้นะครับผมซึ่ง เท่มากเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ แล้วก็เวลาประทับปืนล่ะ มันจะติดปืนหรือเปล่า ขอปืนหน่อย การประทับปืนนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ซึ่งเออมันไม่ได้ติดตรงตัวบริเวณปืนเลยนะ ถือว่าโอเคอยู่นะ อ่าเดี๋ยวผมหันข้างให้ดู นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่มีการแบบว่าติดขัดไม่แต่อย่างใดนะครับ สามารถ เล็งยิงได้นะครับ สะดวกสบายเลยนะครับสำหรับหน้ากากตัวนี้นะครับ
สำหรับใครนะครับที่สนใจหน้ากากตัวนี้นะครับก็ติดต่อกันที่ร้าน Firefly กันได้เลยนะครับแล้วก็ทางร้าน Parallax ก็มีจัดจำหน่ายให้เช่นเดียวกันนะครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อกันได้เลยนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับผมเอาไว้เจอกันครั้งหน้ามาดูและสนุกไปกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม